Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บ
ับ
รับ
ขอต้อนรับเข้าสู่เป็ดปิ่นโตโชว์ร้านดังครับนี่
โชว์ร้านดัง
แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่โซนแบบว่าเพื่อนชอบพูดอะ
ครับ
พูดว่าอะไร
พูดว่า
แม่งจ่าย
ฮะ
อ๋อ
อะไรนะอะไรนะขออีกทีดิ
แม่งจ่าย
อ๋อ ให้มันจ่าย
ไม่จ่าย
แม่งจ่าย
อ๋อเหม่งจ่าย
เอออยู่โซนแม่งจ่ายเนี่ยต้องต้องเอาเขาเรียกว่ามาร้านเนี้ย
อ่า
ของกินเยอะ
ของกินเยอะมาก
โซนนี้ของกินเยอะ แล้วก็มีร้านดังเยอะ
ใช่ ครับผม
แล้ววันนี้คือร้านเนี้ยดังที่สุดในแถวนี้
อือฮึ
ใช่
ชื่อร้านอะไรนะ
ไปแซบกันริมระเบียง
โอ้ย
ระเบียงแซบ
ฮะ
อ่าระเบียงแซบ
ร้านระเบียงแซบครับคุณผู้ชมตอนนี้เราอยู่
ระเบียงแซบอ่า
เอ๊ะผมไปดูข้อมูลจากไหนมาเนี่ย
กันที่ ร้านระเบียงแซบนะครับนะฮะที่เหม่งจ๋าย
ครับ ใช่
นะเรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าเพิ่งมีนะ
มีนานแล้ว
มีนานแล้วตั้งแต่ด็อกเตอร์ยังผอมกว่านี้
โอ
ใช้
ต่อนนี้เริ่มอ้วนท้วน
อ่า
เดี๋ยวต้องกลับไปผอมใหม่ละ
เพราะว่ามากิน
ใช่
แต่ผอมแล้วเออมากินบ่อยละ
บ่อยมากินบ่อยจนอ้วนใช่ไหม
เออใช่ใช่ร้านนี้เป็นร้านของใครรู้เปล่า
ของใครครับ
ใครอ่ะ
ของพี่โอ
ฮะ
เฮ้ยพี่โอ
ทำไมผมรู้จักรู้เปล่า
ทำไมฮะ
นี่ไงเขาเขียนอยู่ไงร้านพี่โอเนี่ย
ทุย
ร้านพี่โอเนี่ยครับร้านพี่โอเป็นเอ่อเป็นชื่อร้านระเบียงแซ่บพี่โอเนี่ยทำเอ่อเกี่ยวอยู่ในวงการบันเทิง
อ๋
ทำ เอสบี
อ๋อ
อ
ไฟว์ ทำศิลปิน
อ๋อ
อ่าแล้วคอนเซปต์ร้านนี้ดีนะครับ ก็คือเมนูดัง
ครับผม
นะครับ เมนูต้นตำรับนะครับ
อืม
รับจากยุครุ่นคุณแม่
ครับ
โอ้โหตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย
อ่านี่นี่เขียนไว้เลย
นะ
แล้วก็นำมาถ่ายทอดทำไมทำไมถึงรู้
ไม่ทางนี้ <laughs> ต้องอ่านดิ
เออ
ต้องอ่าน
แต่มาครัวระเบียงแซ่บวันนี้นี่ก็มีเมนูที่แบบว่าอยากจะให้ได้พวกเราเนี่ยได้มาลองชิมกันแล้วอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าชมแล้ว
ครับ อืม
น้ำลายสออยากกินก็ต้องมาสั่งเมนูนี้เลย
อ่า
นี่
สุดยอด
อันนี้เลย กุ้งลายเสือผัดผงกะหรี่
โอ้
นี่จานนี้ สี่พันแปดร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงๆ
โอ้โห
ค่ากุ้งแปดร้อย
แล้วค่าอื่นๆนะ
ค่ากะหรี่ สี่พัน
<laughs> คนละกะเลย
หยอกหยอกผงกะหรี่ที่เขาซื้อมามาเก็บสต็อกไว้
อ๋อ โอเค อืมอืมอืม
ไม่แพงอันนี้ไม่แพงกุ้งลายเสือผัดผงกะหรี่
ไม่แพงไม่แพง
ครับ
ครับ
นะครับ
ผม
ผม
อ่าแล้วก็อันนี้ที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็น
ครับ
เป็นไร
น้ำพริกมะขามกับปลา
ครับ
อ๋อ
อินทรีนี่ปลาอินทรีทอด
ครับผม
โอ
โอ้โ
เห็นไหมแล้วก็อันนี้
้
ห
เป็นน้ำพริกมะขามตามฤดูกาลเลยมะขามอ่อนกำลังออกเนี่ย
สีน่ากินอืม อืม อืม
อันนี้เป็นปลากระพงโบราณ
ครับผม
โอ
ก็คือจะนุ่งโจงกระเบน
้ จริงๆถ้าเกิดกินพรุ่งนี้จะโบราณกว่าวันนี้นะ
ครับ
ทำไมฮะ
มาข้ามไปอีกวันหนึ่งโบราณกว่า
วอบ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 
ผ่านไป ผ่านไปเถอะ
อ่ะ
โอเค
และอันนี้นะฮะอันนี้เป็นแกงเหลือง
แกงเหลือง
แซลมอนยอดมะพร้าวโอ้
ครับ
แซลมอนด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่เราเคยกินแต่พวกแกงเหลืองปลากระพงอะไรไหม
ครับผม
อ่า
แต่เนี่ยเป็นแซลมอน
เออ
โอ้โหนี่ดู
นะ
ดูดีมากนะอ้าว
น่ากินจริงนะ
อืม
อ่ะต่อไปครับ
แล้วก็อันนี้เลยเมนูแนะนำอันนี้เลย
สุดท้าย
อืม
ยำลูกสาว
โอ
ฮะ
้
ยำลูกสาวทีเด็ดเขาคือ มีน้ำปลาร้าเชิญยิ้มอยู่ในนี้ด้วย
นี
โอ้ย
่
นี่
คุณคิงผมอยากรู้ว่าคุณไปศึกษามันยังไงคุณรู้ทุกเมนูเลยครับ
อืม เออทำไมคุณรู้ทุกเมนูรู้จักเลยอ่ะ
รู้ดิเขาจดมาให้ผมเนี่ย
เออ
แล้วผมก็อ่านนั่งอ่านก็พอๆกับด็อกเตอร์แหละที่หยิบอันนู้นมาอ่านนะแต่ว่าผมจดไอ้เล็กหน่อยไง
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอเค
อ่า
เดี๋ยวผมหาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะชิมเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปเห็นกระบวนการวิธีในการทำก่อนว่าเขาทำกันมาเป็นยังไงบ้างน่ากินแค่ไหนเรียกได้ว่าเด็ดสุดๆเพราะว่าแต่ละวัตถุดิบที่เขาเอามาทำเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆ
อือฮึ อืม
อ่
ครับ
อ่
า
ไปดูกันนะจ๊ะ
า
อ่า
อ่ะของเขานี่ไม่ธรรมดาดูกุ้งเขานี่
ของ
ดูกุ้งก่อน
เออ
<coughs>
อ่าดูครับ
โอ้ย
นี่
นี่โอ้นี่กุ้งลายเสือนะ
โอ้โห ใช่ใช่ใช่
ถ้ากุ้งกุลาเนี่ยร้องอะไร
ร้องไห้
อ่าและถ้ากุ้งสุธิราชร้อง
ขอเป็นพระเอกในหัวใจ
เดี๋ยวก่อน ไม่ไม่ไม่ได้
เออพี่เป๊กโทษที
เธอ
ไม่ได้เตรียมมุกมา
ผมโยนผิดฝั่ง ลูกนี้โยนมาทางนี้ดีกว่าโยนวันนี้โยนอะไรก็หาย
หายหาย
กำลังอินกำลังอิน
โยนให้โยนโยนให้เป็นวิชาการเขาเป็นด็อกเตอร์
ครับผมโอ้โหกุ้งลายเสือตัวใหญ่จริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราพูดถึงอาหารหน่อยนี่ของเขาไม่ธรรมดา
อ่า
โอ้แล้วแล้วดูความสดอะไรผมจะทดลองให้ดู
อืม
คือกุ้งเนี่ยถ้าความสดเนี่ยเนื้อมันจะเด้ง
อืม
นะครับ โอ้โหเนื้อยังหนึบอยู่เลยอะ
อืม
ผู้ชม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาช้อนนั่นไปเงี้ยเห็นไหม
จริงๆจะ
นี่คือความสด
สังเกตได้ว่านะครับคือตัวกุ้งเนี่ยต้องใหญ่จริงๆนะเพราะว่า
อ่า
อือหือ
เพราะว่าเวลากุ้งโดนความร้อนแล้วเขาจะหดตัว
มันจะหดตัวแต่ที่นี่เห็นไหม
อ่าใช่ไม่ไม่ใหญ่จริงไม่ได้นะ
นี่ยังใหญ่ครับจานอยู่เลยนะ
ใช่
เออ
อืม
เป็นไง
เสียงดังกรึบกรึบกรึบเลย
อืม ทั้งความสดของกุ้งทั้งความสดของผัก
อืมคุณคิงรู้ไหมว่าเรามาทานเนี่ย กินเมนูไหนอ่ะพิธีกรคนนั้นต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในเมนูนั้นๆไป เพราะฉะนั้นกุ้งลายเสือน่าจะเป็นเมนูที่แพงสุดก็รับไปนะครับ
ครับ เราก็เลยให้คนคิงกินก่อนนะฮะเอ๊ะอะไรนะเท่าไหร่นะสี่พันแปด
สี่พันแปด
เอ่อ ผมผมขอจ่ายแค่ค่ากุ้งได้ไหม
เอาค่ากุ้งแปดร้อย
ครับผม
ค่ากะหรี่สี่พัน เอาเราเล่นนะท่านผู้ชม
เดี๋ยว
อ่ะผมลองชิมบ้าง
ชิมก่อนชิมก่อน
ใช่
อ่านี่ครับก็คือกุ้งลายเสือนะครับนะครับมาพริกนะครับมาพริกอย่างนี้พริกครับอ่า
นะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันอร่อยแค่ไหน
พริกกุ้ง
นี่ลองให้ด็อกเตอร์ชิมบ้างด็อกเตอร์ปุ้มชิมบ้าง
เนี่ยพริกกุ้ง
อ่า
ไม่มีใครเล่นกับกูเลย
เพราะว่าอาหารที่ระเบียงแซบนี่นะครับของดีๆทั้งนั้นนะครับ
อืม
ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ
อ่ะอืม แค่พริกหวานอ่ะ
อืม
กับเนื้อผงกะหรี่อ่ะผมบอกแล้วว่ากลมกล่อม นะครับกลมกล่อมจริงๆนะครับอย่างถ้าเกิดทานกับข้าวเนี่ยผมว่านะลงตัวมากเลยแล้วหยอดน้ำปลาน้ำปลาพริกนิดหน่อยนะครับจะดีมากนะครับนี่นะครับ
อ้ำ
ตัวกุ้งเนี่ยบอกว่า
อืม
ร้านเนี่ย ทำให้คุณว่าเอา กุ้งไปทอดก่อน
อืม
นะครับมันจะมีความกรอบของตัวกุ้งแล้วก็
อือหือ
พอไปชุบแป้งทอดนะครับเท่าที่ดูนะครับอร่อยมากที่สองเป็นนี่ก็ได้ครับนี่
นู่นดีกว่านู่นดีกว่า
นะมา
อืม
อ่า
เมนูที่สองเป็น
น้ำพริกมะขามปลาอินทรี
น้ำพริกมะขามปลาอินทรีอ่า
อืม
อ่า นี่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 
อืม
ขอแบบเต็มเต็มอ่า
ดูนะครับ
แต่เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูเด็ดจริงๆนะ
อืม
เพราะว่าต้องเด็ดมะขามมา
อ๋อ
ต้องเด็ดพริกอะไรเงี้ยเลยเรียกเมนูเด็ด
ต้องเด็ดต้องเด็ดผักมาอ๋อก็เลยเป็นเมนู
ครับ
ห่อห่อ
เด็ด
ใช่ครับ
ห่อ
แล้วส่วนปลานะ ปลาไม่ได้เด็ดปลาต้องรอตก
เมน ปลาต้องตก
ตกมา
ตกเบ็ด
อ่า เฮ้ยเฮ้ยทำ
อร่อย อร่อย
ทำให้กินบ้างดิ
เดี๋ยวทำให้กิน
อ่า
ให้ด็อกเตอร์บรรยายดีกว่า
เอาจริงนะก็คือว่าเราแบบลักษณะการกินเหมือน
ด็อกเตอร์บรรยาย
เหมือนเหมือนเกาหลีด้วยก็ได้นะครับก็คือว่าเนี่ยเราใช้น้ำพริกเนาะแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยเอาเอ่อปลาอินทรีนะ
ผมทำให้ ใช่ อืม
อือฮึ
ครับแล้วก็เป็นชิ้นๆนะใส่เข้าไปเหมือนเวลาเราไปกินเนื้อเกาหลีนะหมูเกาหลีแล้วก็ห่อผัก
อ่า
นี่ครับด็อกเตอร์
อืม โอเคครับนี่ก็คือเป็นคำที่คิดว่าน่าหลงใหลมากเอ้ยผมขอผมขอพริกสักอันได้ไหมฮะพริกสักเม็ดนึง
อืม ไม่ได้เขาเขาต้องกินพริกด้วยอ่ะ
เออพริกผมต้องต้องกินพริกด้วย
อืมเป็นคนแซ่บอ่ะนะ
เออเป็นลูกโดดลูกโดดลูกโดดนะใส่ไป
โอเค
เอาอันใหญ่เลย
ใส่ไป
งั้นเอาเม็ดเล็กๆไป
เนี่ยนะครับแล้วก็จะมีรสชาติมากขึ้นดูนะครับอ่าก็จะมีความนุความเขาเรียกความนัว
ความนัว
ครับ
นะของของน้ำพริกนะครับแล้วก็มีเนื้อปลา
นี่กินแบบ Korean Korean style
บ้านๆอืม
อ๋อ Korean style อะครับ
อย่างแอนมากจะติดคอ อร่อยนะ
อืม
แล้วเขาก็จะมีพวกมะเขือ
อืม
มะเขือพวกนี้ด้วยนะ อันเนี้ยเขาเรียก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกมะเขืออะไรอะ
มะเขือมะเขือเปราะอ่ะ
ไม่เปราะ ถ้ามะเขือเปราะ
มันจะอันเล็ก
มะเขือเปราะน่าจะเป็นตัวนี้
อืม
พวกมะเขือม่วงก็ สายพันธุ์มะเขือ แต่ว่าผมเคยไปทะเลาะกับแม่ค้า
อืม
ผมไปบอกแม่ค้า เอามะเขือยาวสองกิโลแม่ค้าบอกแม่กูจะไปเอาที่ไหนมามะเขือยาวสองกิโล
ครับ
ยาวมากสุดก็แค่ศอกหนึ่ง นะ
สองกิโลกรัม
เออ
ไม่ใช่สองกิโลเมตรอืมเด็ดจริงๆนะครับเมนูนี้นะครับเพราะว่า
นั่นสิครับ
ๆอืม
คืออะไรอะความเป็น
นั่น
มะขามอะน้ำพริกมะขามอะลงตัวมากๆเลยอะกับกับผักแล้วก็พริกที่ลูกโดดที่เมื่อกี้ที่ทานไปแล้วก็ตัวเนื้อปลานะครับ
ปลากระพงโบราณ
ปลากระพงโบราณ
อืม คือว่าการทอดเนี่ยว่ามีความแบบดูสีสันแบบสวยงาม
อือหือ
นะฮะแล้วก็แบบว่าเหลืองกรอบกำลังดีนะครับแล้วก็ราดกับตัวอ่าเขาเรียกว่าน้ำเหมือนน้ำยำอ่าโอเคแล้วมีมีถั่วมีพริกแห้งนะครับเมนูนี้เนี่ยก็คือว่าเวลาเราเราทานเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเครื่องเคียงนะครับเข้ามาผสมอยู่ในช้อนเราด้วยนะครับ
น้ำย
อ้าวอ่ะ
ผมเป็นคนชอบทานพริกพริ
อ่ะบอส
ำอือหือ
กแห้งพริก
ให้ คนทางบ้านดูหน่อยอ่า
อ่านี่นะครับ
นะ
อือหือ
ท้องท้อง
น้ำน้ำยำมันฉ่ำอ่ะ
อืมท้องใครท้อง
ปลาท้องเนี่ยนะ
ท้อง
อืม
ด็อกเตอร์ชอบพริกใช่ไหม
อืม
เมื่อก่อนอ่ะผมก็เคยชอบพริกทีนี้ว่าโดนโดนต่อว่ากลับมาก็เลยหลังจากนั้นก็เลยไม่พริกเลย
ทำไมอ่ะ
ผมก็จับพริกจับพริกมันก็บอกว่าจะพริกอะไรนักหนาแค่สามร้อยรีบๆเถอะ
เอาจริงๆนะผมว่านะบางทีอ่ะถ้าเราเห็นเมนูในบนบนโต๊ะอาหารเนี่ยเราอาจจะผสมผสานด้วยได้เช่น
อืม
ทานเนื้อปลาแล้วก็เอาน้ำพริก
ครับ
ใส่เข้าไปอ่ะคุณคิงลองดู
เนี้ยน่าจะเป็นสูตรโบราณจริงๆเพราะว่าที่ผมไปกินร้านอื่นนะมันจะเป็นเอ่อพอเนื้อปลาทอดใช่ไหมแล้วเขา
อืม
อืม
ทำน้ำราดเนี้ยมันจะเป็นน้ำแบบโชกๆจนกระทั่งเนื้อปลาเนี่ยมันเละหายความแบบว่าความ
อ่า
ความกรอบไม่มี
แน่นความกรอบความแน่นของเนื้อปลาเนี่ยกลายเป็นมันนุ่มจนเหลวไปเลย
นี่ครับนี่คือคือว่าเป็นเนื้อปลาแล้วก็เป็นยำโบราณใช่ไหม
นะฮะ ใช่
แล้วก็ผสมกับน้ำพริกมะขามอ่ะลองลอง
อืม
อืม
ทานดูนี่เป็นยอดมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็ปลาแซลมอนเป็นเป็นเป็นชิ้นๆนะครับ
เนื้อปลาแซลมอน เมนูนี้บอกได้เลยว่าเป็นอาหารของเป็นอาหารชั้นสูง
ทำไมอ่ะ
ก็ยอดมะพร้าวอ่ะ
อ๋
อ๋
อยู่สูงไหมล่ะ
อ
อ
เออ
แล้วต้องเป็นยอดมะพร้าวอ่อนๆด้วย
แกงเหลืองแซลมอนยอดมะพร้าวอ่อนผมพูดชื่อถูกใช่ไหม
อุ๊ย
ถูกต้องครับ
มีนี่ด้วยคิดน่าจะเป็นคูณ
อะไรอ่ะ
ต้นต้นคูณไงก็คือก็คือเป็นยอดมะพร้าวอ่อนกับคูณ
อ๋อ
นะครับก็จะเป็นผักชนิดหนึ่งนะครับทานกับเนื้อปลานะครับทิ้งเอ่ออย่างที่เรียนนะครับคือคืออย่างนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็นแกงของทางภาคใต้ครับระเบียงแซ่บอย่างที่เรียนนะครับนอกจากอาหารที่เป็นความแซ่บของภาคอีสานแล้ว
เออเออเออที่นี่เขา
ก็จะมีอ่ามี
เด่นโดดเด่นนะ
มีโดดเด่นของภาคกลางและโดดเด่นของภาคใต้นะครับมันก็เลยเป็นระเบียงแซ่บนะครับ
อืม
ต้องกินกับข้าวหน่อยนะแกงเหลืองนี่นะครับเพราะว่ามันมีความเข้มข้น
อ่ะลองดู
อืม
นะแบบภาคใต้อยู่อ่า
นี่เนื้อปลาผมผมจะตักเนื้อปลาไม่เยอะ
นะฮะ
เพราะว่าพอทำท่าจะตักทั้งชิ้นปุ๊บ
อืม
มันมีเสียงอะ
ครับ ครับ
อืม
มีเสียงว่า
อ๋อ
อ๋อ
ทีมงานกลัวว่าอิ่มเกินไป
ใช่
<laughs>
คือจริงผมชอบ <coughs> เมนูถ้วยนี้นะครับเพราะว่าคือแกงเผ็ดใต้เนี่ยคือที่เนี่ยทำอ่ะก็คือเผ็ดกำลังดี
ครับผม
นะครับไม่ได้เผ็ดว่าเผ็ดจัดมากนะครับ
อืม
ครับผม
แล้วก็มีความหวานผมเดาเอานะว่าเอ่อน่าจะใส่ตัวน้ำตาลน้ำตาลปี๊บ
อ๋อ
อ่าหรือน้ำตาลโตนดเข้าไปด้วย
น้ำตาลโตนดนะ
อ่าใช่ที่ทำให้แบบ
อ่าเพราะว่ามันเป็นยอดมะพร้าวเป็นอะไรมันจะได้เข้ากันไง
อ่าใช่อันนี้เดาอันนี้ผมเดาเอาเนาะเออเพราะว่า
อ่าวัตถุดิบจะได้ตรงกันแต่ว่ามีความนำสมัยก็คือว่าจากเนื้อปลาธรรมดาเป็นเนื้อปลาแซลมอนอ่านะครับ
แซลมอน ใช่ครับ
อ่าก็
แต่อร่อยมากครับอร่อย
เดี๋ยวผมลองมั่ง
อ่าอ่าลองดูครับ
อ่าผมลองมั่งนะคุณจะคุยอะไรกันอีกไหมตอนผมชิมเนี่ย
อ่ะ
นะ
ทีนี้ก็เหลือเหลือเมนูจานสุดท้ายนะครับที่จะให้ชิมกัน
เพราะว่าเมนูนี้เรียกได้เลยว่าน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเนี่ยเข้ามาแทรกซึมถึงในครัวร้านดัง
ใช่ที่เราทำรายการเนี่ยเราอยากจะได้น้ำปลาร้าเนี่ยเอามาแนะนำให้กับร้านดังนะครับได้มาเห็นว่าน้ำปลาร้าเราสามารถทำเมนูของที่ร้านได้แล้วก็มีความอร่อยอร่อยเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับสำหรับเมนูนี้เมนูนี้ชื่ออะไรนะ
อือฮึ ยำลูกสาว
ยำลูกสาว
อืม
ยำลูกสาวนี้ก็จะมีส่วนผสมของไข่ไข่แดงเค็มเนาะแล้วก็มีขนมจีนนะครับแล้วก็มีหมูยอนะครับแล้วก็
จีน มีกุ้งสด มีหมูสับ
อืมกุ้งสดหมูสับนะครับเออจริงๆลักษณะเขาเขาถ้าเกิดใส่มะละกอเข้าไปเขาอาจจะมองเป็นตำซั่วได้นะครับอืม
ตำซั่ว อือฮึ
เป็นไงเป็นไง
โคตรอร่อยอ่ะ
อ้าว
น้ำปลาร้าเราอ่ะ
อ่า
เข้าได้หมดเลยนะ
นี่ไงเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีกอ่าแต่หลังก็ทำอร่อยแล้วนะเพียงแต่ว่า
อืมอืม อืม จริง
เสริมเติมความเข้มข้นขึ้นไปอีกอ่า
อืมกับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะครับอืม
ครับผม เอ๊ะ
และจุดเด่นของน้ำปลาร้าของน้ำปลาร้าเชิญยิ้มนะ
อืม
หรือว่ามันไม่ได้ส่งกลิ่นรบกวน
อ่า
มากเกินไปแบบทานในห้องแอร์เนี่ยไม่รู้สึกเลย
ใช่ หรือบางคนนะแบบว่ามีดาราบางท่านน่ะ ก็คือเอาน้ำปลาร้าไปทำส้มตำเนาะ แล้วก็ให้ร้านทำ แล้วก็เอาไปทานในรถ กลิ่นเนี่ยก็คือจะไม่ไม่ไม่ตลบกบกวนรถเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นยำปกติ แต่คือว่า ความนัวความอร่อยของปลาร้าเนี่ยยังคงเดิมนะครับ
อืม
อร่อยจริง
คือ จริงๆครับก็คือแนะนำเลยว่าคือทางร้าน recommend ห้า เมนูนะครับที่มาให้เราได้ชิมกัน แล้วก็ผมอยากจะเรียนว่าเมนูอื่นๆนะครับ
อร่อยจริง
อย่างเช่นส้มตำก็ดีหรือจะเป็นไก่ทอดเป็นอะไรก็ดีเนี่ยที่เนี่ยเด็ดมาก
อือฮะ
นะครับ ผมมาเป็นลูกค้าประจำตั้งแต่สมัยที่เขาเปิดใหม่ๆนะครับ แล้วก็ทานกันมายาวนานเพราะว่าออฟฟิศอยู่แถวนี้
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็รู้จักทางพี่โอด้วย แล้วแกเป็นคนน่ารักมากนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็มาอุดหนุนที่นี่ได้นะครับ ก็คือร้านระเบียงแซ่บก็คือ
แนะนำเลย
อยู่ตรงปั๊มตรงข้ามปั๊ม
ตรงข้ามปั๊มปตท
ปตท
นะครับ
นะครับ
ก่อนอ่าอยู่ติดกับสถานทูตเขมร
อ่า หรือใกล้ๆโรงเรียนอ่านานาชาติรีเจนต์
ใช่
นะครับใกล้ๆกัน
ติดกับแจ๊สโฮเทล
อ่าข้างหลังเป็น
ใช่
<laughs> เนี่ยฮะเรียกได้ว่าเป็นอ่าร้านร้านอ่าร้านหรูนะหรูนะ
อืมร้านหรู
นะร้านหรูไฮโซแต่ว่าอาหารนี่เข้าถึงทุกคนนะครับ
ใช่แซ่บมากแล้วก็ผมว่าราราคาเนี่ยไม่ได้แพง
ครับ
ราคาที่แตะต้องได้
นะ ราคาดีราคาแต่ต้องได้ราคาดี
ครับผม อ้าย
เป็นไง
อิ่มใช่ไหม
สุด ยอมไหม ยอมไหม
ยอม
ยอ
ยอม
คือพอเราหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อนถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเติมความสดชื่นด้วยตัวนี้เลย
อ่า ครับ อ่ะเรียกว่าอะไร
ขอนำเสนอครับคุณผู้ชมครับเราเติมความสดชื่นให้กับร่างกายของเรานะครับเพื่อเราจะได้
นิมนต์หลวงพ่อ
อาตมาก็คิดว่าถ้าเราได้ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเขาเรียกว่าชาไทย
ชาไทยเหรอครับท่านเหรอ
น้ำส้มคั้น
จริง
ครับท่าน
สด
จริงๆเป็นเมนูที่ผู้นำประเทศอะชอบทาน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะทำไมผู้นำประเทศ
เออนายกอ๋อนายกชอบทานเออ
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่ก็โยนโยนเสียง
โยน
โยนโยน
มาให้อ๋อ
เขาโยนเขาโยน
โยนเข้ามานายก
ผมก็ชอบอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรที่ว่าความเป็นไทยเราก็ต้อง
อืม
ช่วยกันอนุรักษ์กันเอาไว้เติมความสดชื่นนะจ๊ะ
วันวันก่อนพี่แอดก็มาทานที่นี่
ผมก็เห็นแล้วนะครับมาดื่มไปเนี่ยรู้สึกหัวเราะตลอดทั้งวันเลยนะครับ
พี่แอดเอาไปฝากใครด้วยรู้เปล่า
เอาไปฝากใครครับ
พี่เสก
พี่เสก
ผมดื่มเพียงแค่ห้านาทีเนี่ยนะทำให้ผมรู้สึกเหมือนสิบสี่ครั้งแล้วผมก็มีแรงปั่นจักรยานสีแดงไปที่พันทิพย์เลยนะเพื่อนๆนะ
วันก่อนวันก่อนเขาโพสต์เฟซบุ๊กติ๊กชีโร่เห็นมาทาน
แล้วพี่
ฮูไฮฮาฮู
อันนี้คือ
แล้วก็แล้วก็ต้องคนผสมให้เข้ากันดีนะ
บอกอีกทีดิบอกอีกทีดิ
ชาไทยน้ำส้มคั้นสด
อ๋อเพราะว่าน้ำส้มนี่คั้นสดจริงนะ
ไม่ผสมน้ำเชื่อม ใช่ครับ
อืม
ใช้ความหวานจากส้มเลยนะฮะนะฮะคั้นสดไปที่ชาไทยดูความข้นดูสีครับ
ใช่
สีเป็นไงโอ้โหนี่ไล่เฉดเลยนะไล่เฉดเลยนะต้องขอบคุณเขาหน่อยนี่ฝีมือนี่ที่มานี่มาจากไหนรู้หรือเปล่า
โอ้ อ๋อมาจากเชฟ
นี่โอ้เชฟเชฟนี่คนนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามอบของที่ระลึกให้เป็นการขอบคุณให้กับเชฟเขาหน่อย
อ่ามาครับเอานี่ก็เดี๋ยวลุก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 เอาละครับมา
อ่ะลุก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  เอาละครับนะครับและนี่คือผู้อยู่เบื้องหลังความอร่อยของเรานะฮะในวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีทีมงานอีกมากมายนะฮะนี่แหละครับมาจากคนนี้เลยอาหารเมนูเด็ดๆอร่อยๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับครับสวัสดีครับพี่ไทยคร
อืม สวัสดีครับพี่ไทยคัรับมาเชฟไทย้นะครับ
บโอ พี่ไทยรสชาติอร่อยมากเลยครับวันนี้นี่ด็อกเตอร์ว่าไง
สุดยอด อืมเด็ดมาก
เด็ดมากอ่ะวันนี้นะครับผมเป๊กนะฮะพี่คิงแล้วก็ดรปุ้มนะฮะเราก็มีนี่ครับของเล็กๆน้อยๆนะ
ชนะเลิศ
นะครับ
ครับน้ำปลาร้าเชิญยิ้มเป็นกระเช้าสุดแสนน่ารักมามอบให้กับพี่ไทยนะนะครับเอาละครับ
ครับ แล้วก็สามารถอุดหนุนเราได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับทั่วประเทศ
ครับผมก็ขอบคุณพี่ไทยมากนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเอาละครับ
นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ โอเคแล้ววันนี้เป็ดปิ่นโตโชว์ร้านดังนะครับก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ไทยอีกครั้งนะครับแล้วก็วันนี้คุณคิงกับพี่เป๊กนะครับเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ผลิตจากปลาทะเล ประโยชน์จากธรรมชาติ ยิ้มอร่อยเข้มข้นทุกเมนู